สวัสดีท่านผู้ชมชาวทุกท่านเลยวันนี้ก็มาพบกับรายการ รักเกมรักเกม รายการนี้เราจะมาสอน โหลด สอน โหลดการีน่า โหลด การีน่า โหลดการีน่าประเทศไทย อะไรก็ได้นี่เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ให้ด้านล่างคลิป จะทิ้งลิงก์ให้
คอลลาเจนลิปอัพด้วยคอลลาเจนเปปไทด์ 5,000 มิลลิกรัมจากประเทศญี่ปุ่นและสารสกัดจากซีบัคธอร์น ลิต้ารักสกอตเหมือนเดิม กับคอลลาเจนลิปอัพ ตีท้ายครัวนางเอกดาวรุ่งพุ่งแรงวาวาพร้อมเคลียร์ทุกประเด็นฮอต
นี่ ให้ไปดาวน์โหลดเอาก็ได้เดี๋ยวนึง หาลิงก์ดีๆกัน อันนี้วิธีการสมัคร พอโหลดมาปุ๊บ โหลดมาปุ๊บก็กดที่สร้างบัญชีสำหรับคนที่ยังไม่ได้สร้างบัญชี กดเข้าไปมันก็จะได้หน้าแบบนี้ขึ้นมา ได้หน้าแบบนี้ขึ้นมาปุ๊บ ก็ใส่อีเมล ใส่อะไรก็ได้ อย่างเช่นอันนี้ ใส่นี่ไม่ใช่ ใส่มั่วๆ ใส่มั่วๆ ได้เหมือนกัน นี่ อันนี้ก็ ใส่ID นี่ ใส่ ID อันนี้ก็ใส่รหัสข้างล่างเหมือนกันใครจะเอาไปใช้ก็เอาไปเลย เดี๋ยว ใครจะเอาไปใช้ก็เอาไปเลย
แต่ก็ยังสวยและสดใสอยู่ได้นะ นางก็ยังสตรองและเข้มแข็งจริงๆเพราะฉะนั้นวันนี้จะอัปเดตชีวิตเธอกันหน่อยค่ะสภาพจิตใจเป็นอย่างไรร่างกายเป็นอย่างไร
ข้างล่างกับข้างบนเหมือนกันเป๊ะ
เจอกับเธอได้เลยค่ะศรีริต้าเจนเซ่นค่ะเชิญค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก็สวยหวานมากับพวกเราแมนครัชเลยก่อนอื่น
เหมือนกันเป๊ะเอ้ยแต่ข้างล่างมีเลขหนึ่ง เห็นไหมตรงนี้เลขสองอ่ะ มันขาดเลขหนึ่งอยู่เลขเดียวโอเคจำไม่ได้ แค่ขาดเลขหนึ่งอันนี้แค่ขาดเลขหนึ่งอันนี้เติมเลขหนึ่งอันนี้ไม่ต้องเติม อันนี้ไม่ต้องเติมเลขหนึ่งอันนี้เติมเลขหนึ่งโอเค
ชีวิตเรา
นี่ใส่เหมือนกัน ใส่เหมือนกันตอนนี้เพื่อยืนยัน
เย็นเกินแล้ว
กินนะ
ไม่ให้กินมั้ง
แตงโมเหรอ
อืม หยิบทิ้งขยะเร็ว เอ๊ะ
อ้าว พอ กดเสร็จแล้วเดี๋ยวหนึ่ง
เย็นไม่เท่าอันเมื่อกี้อะ
ให้กดที่ดาวน์โหลดตรงนี้แล้ว เอาไว้ในไฟล์ไหนก็ได้ สามารถเล่นเกมแบบพูดคุยและก็ร่วมมือกันเป็นทีมแล้วก็สังคมออนไลน์
นอกจากออกกำลังกายแล้วเป็นคนหนึ่งที่ชอบออกกำลังกายถ้ามีเวลาว่างเนี่ยจะออกกำลังกายเยอะ
นี่มันก็จะมีเป็นเพชร อันนี้คือเลเวล ปกติคนเขายังอยู่ค้างที่เลเวลประมาณสัก เลเวล10อยู่เลย ใส่เหมือนกันแล้วก็ผ่านยอมรับข้อตกลงในการใช้งาน กดติ๊ก แล้วก็สมัครเดี๋ยวนี้ปุ๊บ นี่แล้วก็กดว่าเนี่ยอันนี้กดอันนี้คำว่าเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปแล้วกัน เราทิ้งไว้ด้านล่างคลิป ให้กดดาวน์โหลดแล้วเลือกไฟล์ที่ต้องใส่ ไว้ที่จำเป็น เดี๋ยวแล้วก็กดเดี๋ยวนี้ แล้วก็กดใส่อีกครั้งเพื่อยืนยันบัญชีแน่ใจ กดใส่อีกครั้ง จดจำไว้ เขียนว่าจดจำไว้ก็ ถ้าเกิดใครลืมก็ลืมรหัสผ่านก็ไม่รู้เดี๋ยว มัน
มันหวานเรื่องไงอ่ะป้าไม่ได้ปลูก
ถ้าเกิดใครลืมรหัสผ่านก็สมัครใหม่ก็ได้
งานเขาเลย
แล้วก็กดแบบนี้
หวานก็ต้องกิน
โอเค ได้แล้วเห็นไหม ได้แล้ว นี่เราเล่นเกมเล่นอะไรได้ เมื่อกี้เราตั้ง แบบนั้นใช่ไหม โอเคเราลองมาใส่ดู ลองมาใส่ดู
เออเว็บเอานี่จ่ายตังค์เขาด้วยลูก30 บาท ของย่า
มีใส่
นั่นน่ะมันต่อไหนแม่หัวหมด
ประมาณ
เกา
ว่าถึงหนังหัว
พี่บีวะ
เดี๋ยวพี่วีด้วย นี่ใส่
บอกหน่อยหาย
ID ข้างบน
ยาเขาเจ็บดี
แล้วจดจำไว้ก็ได้แล้วแต่ท่านผู้ชมก็ติ๊กไปโอเค กดเข้าสู่ระบบ
เอาวางไว้ที่โต๊ะให้ย่าลูก
ปุ๊บ รอ
บอกมันขั้นกลางหัวนะเกา
สั่งไหม
มันคนเสิร์ฟคนยังไม่แห้งอย่าง
เราต้องรอสักนิดหนึ่งโอเค เดี๋ยว
จะเกาเองกับ
เอาเองก็บ่ลงอีเด้
แต่พี่บีอ่ะ
บ่มีเล็บเมียนอยู่เหียนเบิดเล็บ เจ็บหัวเด้อ
มาแล้วอันนี้ก็ตั้งชื่อจะตั้งชื่ออะไรได้เดี๋ยว
เล็บเต็มที่เลยเนี่ย
เอาชื่อนี้กัน
เจ๊สมัครให้ใหม่ก็อ่ะ
อยากไป
ถ้าทางเขาก็จะเกาเสียได้เขา
อันนี้ก็ชื่อว่า
กิ๊กกิ๊กเนี่ยมันบ่ลง
ตามนี้
ลงเล็บเลยเนี่ยมันเงียบเงียบ
ตามนี้ให้จดจำเอาไว้นั่นกัน ข้างบนไม่ใส่เลขหนึ่งนะ
เกาข้างกลางหัว
ก็สามารถเพิ่มเพื่อนได้จากตรงนี้
เวลาไปหาใหญ่บุญหมด
เขียน ID ไป เนี่ยแบบนี้ เห็นไหม ก็จะได้ขึ้น เห็นไหมก็กดเพิ่มเป็นเครื่องก็ได้แต่ไม่เอาไม่เพิ่ม เนี่ยสามารถเล่นได้ เห็นไหม ต้องดาวน์โหลดก่อนถ้าเกิดใครดาวน์โหลดแล้วก็ เล่นเนี่ยลงเกม อันนี้ก็ติดตั้งลงเกมติดตั้งติดตั้ง มันก็สามารถคุยได้
เจ็บ
นี่
ต้องย่านเจ็บดอกย่านรุ่นคนแล้ว
เอาใหม่
เจ็บบอกแล้วก็เนี่ย
โอค้าง
เรื่องนอนหัวตรงหมอน
ขาเดียวเด้
เบื้องลวน
หัวเลยเจ็บ
โอเค
ช่วงไหล่ก้มก้มอะไร
งั้นแค่นี้ก็คงได้แล้วเนาะ งั้นสำหรับวันนี้ กราบลาไปก่อน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย